สวัสดีครับเกมจบจบเกมหรือไม่เรื่องของยูเครนเมื่อมีการเจรจากันแบบนี้ก่อนอื่นเราต้องวางทุกอย่างลงก่อนแล้วมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นพิจารณาด้วยเหตุผลความจริงแอดมินเข้าใจความรู้สึกของคนส่วนมากว่าเอาใจช่วยยูเครนบางคนก็เชียร์ยูเครนให้เอาชนะรัสเซียได้ซึ่งแอดมินบอกเสมอว่ายูเครนเสียเปรียบเรื่องการเมืองโลกจะสู้ต้องรู้กติกาด้วยหลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมแอดมินดูเหมือนไม่เข้าข้างยูเครนจริงๆแล้วแอดมินเอาใจช่วยยูเครนมาตั้งแต่ต้นแอดมินไม่ยอมรับการกระทำของรัสเซียแต่ว่าจะให้แอดมินเชียร์ยูเครนทุกเรื่องอวยยูเครนทุกอย่างไม่ได้ต้องวิเคราะห์ตามจริงแอดมินอธิบายเรื่องราวที่มาที่ไปตลอดบอกปัจจัยแวดล้อมการเมืองโลกไปด้วยวิเคราะห์แนวทางการต่อสู้ของยูเครนยูเครนมีข้อจำกัดมากมายแอดมินเล่าไปแล้วทั้งข้อจำกัดการช่วยด้านยุทโธปกรณ์ว่าต้องช่วยในเชิงป้องกันเท่านั้นห้ามส่งอาวุธพิสัยไกลเกินสามร้อยกิโลเมตรห้ามส่งอาวุธขั้นสูงมันมาจากข้อตกลงระหว่างมหาอำนาจหลายคนคัดค้านในเรื่องนี้บอกว่ามันไม่มีข้อตกลงแบบนั้นแล้วลองอธิบายว่าทำไมสหรัฐยุโรปไม่ส่งอาวุธดีๆให้กับยูเครนต้องยอมรับว่าชาวไทยเข้าใจเรื่องการเมืองโลกน้อยมากไม่เข้าใจระเบียบกลไกการเมืองโลกมองแบบผิวเผินจะใส่กันอย่างเดียว ด้วยความเสียเปรียบของยูเครนแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าถ้ายูเครนจะสู้ต้องใจเย็นบั่นทอนกำลังของรัสเซียไปต้องไม่ไปปะทะแบบตรงๆใช้ความได้เปรียบในเรื่องความแม่นยำของอาวุธตะวันตกมีรุกมีถอยตอนแรกยูเครนทำได้ดีมากจนรัสเซียถอนกำลังจากกรุงเคียฟแอดมินวิเคราะห์ไว้ว่าทางเดียวที่ยูเครนจะชนะคือรัสเซียล่มสลายจากภายในโดนคว่ำบาตรอาการย่ำแย่รุกยูเครนไม่คืบเสียเยอะถึงขั้นคลุ้มคลั่งเอาอาวุธโซเวียตยุคโบราณมาใช้เกณฑ์ทหารเพิ่มปลดผบ.รัสเซียและเนรนาถและสัมละสายรัสเซียอาการแย่หลายคนเชียร์ให้ยูเครนบุกยึดไครเมียบุกเคอร์ซอนตอนนั้นแอดมินน่าจะเป็นคนเดียวที่ดึงสติของกองเชียร์ยูเครนว่าทำแบบนั้นไม่ได้คนในพื้นที่ส่วนมากเป็นรัสเซียถ้ายูเครนบุกเข้าไปก็ไปอยู่กลางวงล้อมของรัสเซียกองเชียร์ยูเครนก็หัวเสียหาว่าแอดมินเข้าข้างรัสเซีย ตอนนั้นถ้าใครจำได้กำลังของยูเครนบุกเข้าซาปอริเซียหวังไปให้ถึงทะเลอาซอฟจะตัดเส้นทางลำเลียงของรัสเซียตัดเคอร์ซอนออกจากโดเนตสเพราะว่ารัสเซียขนส่งมาทางไครเมียผ่านสะพานเข้าเคอร์ซอนและก็ส่งไปโดเนตสตอนนั้นแอดมินวิเคราะห์ว่ายูเครนเจาะมาแบบนั้นไม่ได้เพราะจะโดนรัสเซียตลบหลังตัดหลังล้อมปราบซึ่งเรื่องนี้ถ้าใครดูหนังเรื่องสามก๊กจะรู้ว่าแนวรบแบบนี้การป้องกันการตีขนาบข้างสำคัญมากและการป้องกันการตลบหลังสำคัญที่สุดกองทัพที่ดี จะไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แย่ที่สุดของสนามรบแบบนั้น ต่อให้เป็นเสนาธิการประเทศโลกที่สาม ไม่จบโรงเรียนนายร้อย ก็จะไม่วางแผนบุกเจาะไปแบบนั้น แต่ว่ายูเครนทำให้เหตุผลว่าจะตัดการส่งกำลังของรัสเซียมันก็เรียบร้อย เจาะไปแบบนั้นก็โดนตัดหลังล้อมปราบ ยูเครนเสียกำลังไปเยอะมาก ทำให้เสนาธิการตะวันตกไม่พอใจ เพราะว่ายูเครนเอารถถังยานเกราะของตะวันตกไปใช้ผิดยุทธวิธี ไม่ฟัง เสียรถถังเลปเพิร์ด เสียยานเกราะแบดลี่ไปเป็นจำนวนมาก สุดท้ายแผนการตรงนี้ของยูเครนล้มเหลว ในการตัดเส้นทางลำเลียงของรัสเซีย เป็นจุดเริ่มต้นของความพังของยูเครน อันนี้หลายคนจำได้ มันก็คือ Counter Offensive ของยูเครนนั่นเอง งานนี้ผบ.ของยูเครนถูกปลด เพราะว่าลันไม่ฟัง เข้าใจว่าถูกกดดันจากสหรัฐ เพราะว่าตอนนั้นเสียรถถังเอบามด้วย กองเชียร์ยูเครนมักจะพูดเสมอว่าถ้าไม่ให้บุกแล้วจะให้ทำอย่างไร ให้นึกถึงการแข่งขันฟุตบอล ทีมท้องถิ่นทีมเล็กเจอกับทีมใหญ่ ถ้าไปเปิดเกมบุกใส่ทีมใหญ่ ก็รอพังยับเยิน เพราะว่าความสามารถโดยรวมทีมใหญ่ดีกว่าอยู่แล้ว ทางที่ดีที่สุดคือตั้งรับและก็รอสวนกลับแบบจังๆ ก็ยังมีโอกาสชนะได้ ยูเครนต้องตั้งรับ ถอยได้ถอย บั่นทอนกำลังของรัสเซีย ยูเครนจะไปแลกไม่ได้ ต้องไม่ไปปะทะแบบตรงๆ แต่ว่ายูเครนใจร้อน ไม่เข้าใจสถานการณ์ จะใช้ตำราเดียวกับรัสเซีย ก็คือบุกอย่างเดียว ไม่ฟังฟ้าฟังไฟอะไรมากนัก ผลจากการผิดยุทธวิธีของยูเครนในครั้งนั้น หลายคนไม่รู้ สหรัฐลดการส่งยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนไปหกเดือน ประธานาธิบดีของยูเครนก็โวยวาย ประชด ด่าว่าตะวันตก เรื่องราวมันแทรกซ้อนขึ้นมาก็คือ มีข่าวว่ายุทโธปกรณ์ของสหรัฐถูกนำไปขายในตลาดมืด มีการสอบสวน เจ้าหน้าที่ของยูเครนถูกไล่ออกไปหลายคน นั่นคือจุดแรกที่ยูเครนเสียทรง ต่อมาเป็นจุดที่สอง เมืองบาร์กมุต ตะวันตกบอกให้ยูเครนถอนกำลัง เพราะว่าเสียเปรียบ ให้ถอนกลับมารวมกลุ่มกัน ต้านไว้อีกเมืองจะได้เปรียบมากกว่า ตอนนั้นแอดมินวิจารณ์ยูเครนเรื่องนี้หนักมาก ที่ไม่ยอมถอนกำลังจากบาร์กมุต เพราะว่ารู้ชะตากรรมดี เหตุผลที่ประธานาธิบดีของยูเครนไม่สั่งถอน ก็คือรัสเซียสูญเสียกำลังเยอะมาก โดยเฉพาะนักรบแวกเนอร์ ตอนนั้นอัตราส่วนหนึ่งต่อเจ็ด ยูเครนเสียหนึ่ง รัสเซียเสียเจ็ด ประธานาธิบดีของยูเครนต้องการส่งกำลังไปแลกให้รัสเซียเสียเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งตะวันตกจะไม่ทำแบบนั้น รู้อยู่แล้วว่ากำลังยูเครนที่ส่งเข้าไปจะไม่เหลือสักคน และต่อให้รัสเซียเสียเยอะ แต่ว่ากำลังของรัสเซียมีกำลังเยอะกว่า สุดท้ายต้องเสียเมืองให้กับรัสเซียอยู่ดี ยูเครนคิดจะแลกไม่คิดถนอมกำลังไว้เมืองบาร์กมุตยูเครนเสียกำลังไปประมาณ สองหมื่น รัสเซียเสียเยอะกว่านั้นสุดท้ายรัสเซียยึดบาร์กมุตได้ทำให้ยูเครนเสียสมดุลกองทัพปั่นป่วนเพราะเอากำลังไปเสียโดยไม่จำเป็นที่บาร์กมุตระบบบัญชาการของยูเครนเริ่มเสียส่วนหนึ่งมาจากกองพันอาซอฟที่ไม่ยอมฟังคำสั่งจากส่วนกลางทำให้กองทัพยูเครนตามน้ำแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้น ตอนนั้นรัสเซียก็ไม่สามารถลุกคืบได้มากนักทางภาคตะวันออกรัสเซียมีเรื่องทั้งเรื่องผู้นำแวกเนอร์ที่ไม่ถูกกับรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียรัสเซียก็อาการแย่เกือบหลับแผนของตะวันตกคือให้ยูเครนตั้งรับแน่นๆแอดมินเปรียบเทียบไว้ว่ากอดคอกันดำน้ำใครอึดกว่าชนะแล้วก็รอดยูเครนต้องอดทนรัสเซียแก้เกมด้วยการบุกคาคีฟตรงนี้แหละครับธาตุไฟของยูเครนเริ่มแตกเพราะว่ากำลังเหลือน้อยรัสเซียเปิดแนวรบใหม่กำลังของยูเครนไม่พอสหรัฐแก้เกมด้วยการอนุมัติให้ใช้ เอ แท็ก โจมตีชายแดนของรัสเซียได้แต่ว่าเป็นที่มั่นทางการทหารยุทโธปกรณ์หรือว่ากำลังของรัสเซียเท่านั้นยูเครนก็ทำได้ดีรัสเซียต้องถอยยุทโธปกรณ์ออกไปจากระยะสามร้อยกิโลเมตรและรัสเซียเข้ายึดเมืองคาคีฟไม่ได้ดูเหมือนยูเครนจะแก้เกมได้ รัสเซียก็เปิดแนวรุกเข้าใส่คาคีฟทางด้านตะวันออกมากขึ้นรัสเซียอ้างว่ายูเครนโจมตีเมืองเบลโกรดจากคาคีฟเรื่องนี้แอดมินวิเคราะห์ในตอนนั้นว่ายูเครนไม่สมควรโจมตีในเขตของรัสเซียเพราะจะเป็นการเปิดแนวรบใหม่ยูเครนกำลังเหลือน้อยแล้วและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแน่นอนว่ากองเชียร์ของยูเครนบอกว่ารัสเซียโจมตีเขตของยูเครนได้ยูเครนต้องโจมตีเขตของรัสเซียได้เป็นแบบนั้นออกนอกเกมการที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีเขตรัสเซียจำนวนมากในช่วงนั้นทำให้รัสเซียโจมตีกลับเมืองซูมีเปิดแนวรบใหม่ทั้งที่ก่อนหน้าคุยกันว่าจะมาสู้กันทางภาคตะวันออกเท่านั้นรัสเซียก็ถอนจากกรุงเคียฟออกมาทางภาคตะวันออกและไม่โจมตีทางเหนืออีกเลยจนยูเครนใช้โดรนโจมตีเขตเบลโกรดรัสเซียก็กลับมาโจมตีทางเหนืออีกครั้ง และจุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นยูเครนโดยกองกำลังต่างชาติก็คือคนรัสเซียที่มาอยู่ในยูเครนและก็ตั้งกองกำลังขึ้นมาเพื่อต่อต้านรัฐบาลรัสเซียบุกเข้าไปในภูมิภาคคุสซึ่งเคยบุกมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าคราวนี้เอารถถังของตะวันตกเอาอาวุธของตะวันตกไปบุกด้วยแอดมินวิเคราะห์ว่าน่าจะไม่นานต้องถอยออกมาเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ผิดข้อตกลงแต่ว่ากองทัพของยูเครนกลับตามน้ำในเรื่องนี้ทุ่มกำลังบุกคุส ยูเครนถอนกำลังจากภาคตะวันออกมาบุกคุสแอดมินเลยวิเคราะห์ไว้ว่ายูเครนคิดผิดเพราะว่าไม่มีใครช่วยได้ในเรื่องนี้และไม่มีประโยชน์อะไร และเปิดโอกาสให้รัสเซียยึดทางภาคตะวันออกเพิ่มได้เพราะว่าเกมหลักก็คือพื้นที่ทางภาคตะวันออกแอดมินวิเคราะห์ไว้แล้วว่าต้องมีการเจรจาในที่สุดและยูเครนต้องเสียพื้นที่อยู่แล้วแต่ว่าต้องเสียให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่ายูเครนกลับทิ้งพื้นที่สู้รบในตรงนี้และก็เอากำลังไปบุกคุสหวังเอามาต่อรองแอดมินมองว่ากองทัพยูเครนไม่มีเอกภาพ ถ้าเราประมวลเหตุการณ์กองกำลังนอกกฎหมายของยูเครนเป็นคนทำพังทั้งหมดเช่นเมืองบาร์กมุตเป็นกองพันอาซอฟที่ไม่ยอมถอนกำลังทำให้กองทัพของยูเครนจำเป็นต้องส่งกำลังเข้าไปเพิ่มเป็นการหลงทางเสียกำลังไปมากมายต่อมาเรื่องภูมิภาคคุชก็มาจากกองกำลังนอกกองทัพที่เริ่มงานมุทะลุใจร้อนใช้อารมณ์ทำให้กองทัพของยูเครนออกนอกเส้นทางออกนอกยุทธวิธีออกนอกแผนจนผิดแผนอันนี้ผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วก็ต้องยอมรับสภาพอยู่ที่สหรัฐเท่านั้นในตอนนี้